โดยคุณราชันซุ่นหัวรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีค่ะ ประชุมคัดเลือกสามชุมชนต้นแบบของจังหวัดนนทบุรีเพื่อที่จะส่งประกวดในโครงการสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะซึ่งก็จะต้องเป็นชุมชนที่มีศักยภาพนะคะแล้วก็มีความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในทุกมิติทุกด้านเป็นชุมชนคุณธรรมที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้มีการขับเคลื่อนด้วยพลังบวรบ้านวัดโรงเรียนนะคะ โดยที่ประชุมค่ะก็คัดเลือกสามชุมชนต้นแบบของจังหวัดออกมานะคะ ได้แก่อันดับ หนึ่งเลยก็คือชุมชนคุณธรรมเกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดค่ะสองชุมชนคุณธรรมวัดไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยและชุมชนที่สามคือชุมชน คุณธรรมวัดปราสาทอำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ โดยสำหรับโครงการสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีเกิดขึ้นเนื่องจากทางกระทรวงวัฒนธรรมต้องการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติสร้างขวัญให้กำลังใจแก่ชุมชนและผู้ให้การสนับสนุนการขับเคลื่อนชุมชนพร้อมกับเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในวงกว้างเพื่อให้เกิดการพัฒนาต่อยอดและขยายผลความสำเร็จไปยังชุมชนอื่นๆ เป็นการปลุกกระแสการท่องเที่ยววิถีชุมชนค่ะจะได้เป็นการสร้างโอกาสสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนนะคะ